ซากหนูนี่นะ ถ้าใครเอาไปขายก็จะได้เป็นเศรษฐีในไม่ช้านี้หรอก จริงหรือขอรับท่านเศรษฐี จริงแท้แน่นอนทีเดียว ซากหนูตายจะทำให้เป็นเศรษฐีได้ยังไงกันนะ นะ ซื้อซากหนูไปให้แมวที่บ้านไหมจ๊ะ
เอ็งจะขายเท่าไหร่ล่ะ แมวฉันมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกหนูตายน่ะ มันชอบหนูเป็นๆมากกว่า
ก็แล้วแต่น้าจะให้ละจ้า
ฉันให้หนึ่งกากะนึกก็แล้วกัน อ้าวรับไปสิ
ขอบคุณจ้ะนะ หนึ่งกากะนึกจะเอาไปทำอะไรดีนะ ซื้อน้ำอ้อยแจกคนเก็บดอกไม้ก็แล้วกัน พี่สาว เก็บดอกไม้มาเหนื่อยๆแวะกินน้ำอ้อยก่อนเถอะจ้า
ชื่นใจจริงๆพ่อรูปหล่อ เอ้าฉันให้ดอกไม้เป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้า
ดอกไม้เยอะแยะเลย เอาไปขายดีกว่า เฮ้อ เมื่อคืนพายุกระหน่ำพัดต้นไม้ในวังหลวงล้มระเนระนาดข้าจะเก็บยังไงไหวละเนี่ย ลุง งั้นฉันขอไม้พวกนี้ไปทำฟืนนะ เออ เอาไปเถอะ ดีเหมือนกัน ข้าก็ขี้เกียจเก็บอยู่ อ้าวเด็กๆ กินน้ำอ้อยเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันขนไม้ออกมาไว้ข้างนอกนะ
ครับ
ลุงครับ ฉันมีไม้มาขายน่ะ ลุงอยากซื้อเอาไว้ทำฟืนมั่งไหมล่ะ เออ เอาสิ ข้าเหมาหมดเลย ได้เงินมา16กหาปณะแล้ว ลุงใจดียังให้โอ่งเปล่ามาอีกตั้ง4ใบ ตักน้ำใส่โอ่งไว้ให้คนหาบหญ้าตรงโน้นดีกว่า ขอบใจมากไอ้น้อง เกี่ยวหญ้ามาเหนื่อยๆได้น้ำเย็นจากเจ้าค่อยชื่นใจหน่อย ถ้ามีอะไรให้พวกพี่ช่วย ก็บอกมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจ พรุ่งนี้จะมีพ่อค้านำม้า500ตัวผ่านมาแถวนี้นี่นา งั้นฉันขอหญ้าจากพวกพี่คนละ1กำมือก็แล้วกันจ้ะ ได้เลยไม่มีปัญหา และฉันจะขออีกอย่างหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังไม่ได้ขายหญ้า พวกพี่ก็อย่าเพิ่งขายนะ รับรองว่าพี่ต้องได้ราคาดีแน่ๆ ตกลงไอ้น้อง เฮ้อ หมู่บ้านนี้ไม่มีหญ้าขายให้ม้าเลยหรือไงเนี่ย ม้า500ตัวยังไม่ได้กินหญ้าเลยวันนี้ อ้าวอยู่นั่นเอง หญ้าหมดนี่ราคาเท่าไหร่ละพ่อหนุ่ม 1,000 จ้า แพงไปหน่อย แต่ทำไงได้ ฉันเหมาหมดนี่แหละ ได้เงินเยอะเลยคราวนี้ไปเหมาสินค้าในเรือสำเภาสัก100 ลำมาขายดีกว่า มิน่าเชื่อว่าซากหนูแค่ตัวเดียวจะทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ ต้องไปขอบคุณท่านเศรษฐีเสียหน่อย เออ ไม่ต้องมาขอบใจข้าหรอก เจ้ามาถึงวันนี้ได้ก็เพราะความฉลาดและความพยายามของเจ้านั่นเอง ข้าชอบใจเจ้านะที่มองเห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็รู้จักหาเงินให้เพิ่มขึ้นได้ตามลำดับ เจ้าสมควรอย่างยิ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีปกครองสมบัติแทนข้า ข้าจะยกลูกสาวแสนสวยของข้าให้เป็นคู่ครองของเจ้านะพ่อเศรษฐีใหม่
วันนาโรหาชาดก ในอดีตกาลมีราชสีห์และเสือโคร่งอาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำแห่งหนึ่ง และมีลูกสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่รับใช้ ครั้นอยู่มานานเข้า สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นมีความคิดอยากกินเนื้อราชสีห์และเนื้อเสือโคร่ง จึงคิดอุบายให้ทั้งสองแตกความสามัคคีกัน เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วจึงยุยงราชสีห์ด้วยคำโกหกว่า เสือโคร่งได้กล่าวติเตียนราชสีห์ว่ามีลักษณะท่าทางและกำลังความกล้าหาญน้อยกว่าตน ราชสีห์ไม่เชื่อ และกล่าวต่อไปว่า ไปเถิดแก สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นจึงไปยุยงเสือโคร่งด้วยคำโกหกนั้นอีก เสือโคร่งจึงไปถามราชสีห์เพื่อหาข้อเท็จจริง เมื่อรู้ว่าถูกสุนัขจิ้งจอกยุยงให้แตกความสามัคคีกัน จึงต่างไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน แล้วสัตว์ทั้งสองก็มีความสามัคคีปรองดองกันเหมือนเดิม ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถอยู่ในที่นั้นได้ต่อไป จึงหนีไปอยู่ที่อื่นแทน นักเรียนครับ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มีความรู้ย่อมหนักแน่นอยู่ในความสามัคคี ไม่แตกแยกกับหมู่คณะด้วยคำยุยงของผู้อื่นนะครับ